พี่แบงค์ เหมือนเดิมครับกระทะด้ามหลวม ตอนแรกก็จะนำศูนย์ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาสว่านเจาะออก ถ้าไม่นำน่ะ สว่านมันจะประแลดโดนตรงนี้ครับ ใช้ภาษาถูกไหมเนี่ย โอเคเสร็จนี่ครับเจาะนำศูนย์เสร็จแล้วก็จะเอาเจาะ เพื่อถ่ายหลุมมันออกอันนี้ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าถ้าเราเร่งหรือว่าทำเร็วเกินไปอ่ะ ก็จะโดนเนื้อกระทะแล้ว กระทะลูกค้าก็จะมีปัญหาอีก ใครที่สั่งกับตาตีมือถ้าเกิดว่ามีเคสหมุดหลวมหรืออะไรอย่างเงี้ยส่งกลับมาได้ครับ เรามีบริการดูแลหลังการขายแบบแน่นมาก สาเหตุที่เกิดก็คือส่วนมากลูกค้าสายกระดกครับ คือลูกค้าที่ส่งกลับมา 90% เป็นผู้ชายครับ ผู้หญิงไม่ค่อยส่งกลับ เพราะผู้ชายนี่ใช้การรุนแรง
อันนี้เดี๋ยวไปทำยังไงต่อคะพี่
เดี๋ยวจะไปขยายรูมันออกครับ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาสว่านแท่นเจาะทะลุเข้าไปเพื่อให้มันกินเนื้อเข้าไปลึกมันจะได้ออกได้
โอ้ออกแล้วโหกว่าจะออกมาได้ นะคะ หลังจากที่เราเอาหมุดเดิมออกแล้วนะคะ ที่มันหลวมเนาะเราก็จะมาตอกหมุดใหม่ใส่เข้าไป คือตาตีมือเราจะใช้อะไหล่ใหม่เปลี่ยนให้ทุกตัวเลยนะคะ เราไม่มีการเอาอะไหล่เดิมมาเปลี่ยนให้นะ เนี่ยค่ะ เวลาที่ลูกค้าซื้อกับตาตีมือไปนะคะ มั่นใจได้เลย เรามีบริการหลังการขายมีรับประกันแบบนี้ให้นะคะ ไม่ต้องเอาไปทำเองค่ะ เดี๋ยวตาตีมือจัดการให้ถ้าสั่งกับตาตีมือนะนี่ โอ้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นี่นะคะ
แบบนี้
ได้กระทะมาแบบนี้เลย หมุดแน่นๆแบบนี้นะคะ ไม่หลุดแล้วนะ อันนี้ก็เตรียมทำความสะอาดแล้วก็ส่งลูกค้าเนาะ
ครับส่งลูกค้าครับใช่ครับแต่อันนี้ลูกค้าซื้อด้ามใหม่ด้วยแต่ว่าเราลดราคาให้แต่บางคนเขาอยากได้ด้ามเก่าก็มีนะแต่นี่เขาอยากได้ด้ามใหม่
ใช่ ด้ามหลุดอะไรพังนะคะ หรือว่ายังไงเนี่ยส่งเคลมกลับมาได้ตาตีมือเราพร้อมนะคะ จะบริการหลังการขายให้แบบนี้กับทุกออเดอร์เนาะใครที่อยากได้นะคะ กระทะเหล็กงานคุณภาพของคนไทยให้นึกถึงตาตีมือค่ะ